อัปเดตจากเมื่อวาน ต้นดาวเรืองไม่ได้เหี่ยวนะ ดาวเรืองที่เพิ่งหักยอดมาเมื่อวาน ยังสด เหมือนเดิม ทุกต้นเลยไม่มีการเหี่ยวเฉา เราจะได้ต้นคูแบบนี้ เดี๋ยวพอเขายาวอีก โคนเราค่อยหักอีก เพื่อให้เขาแตกเป็นพุ่ม ไล่ๆไล่ๆกิ่ง ก็มาเลยต้นที่ว่าเรา ตัดกัน พวกนี้จะเป็นรากเขาตั้งนั้นนะ นี่ก็ตัดเอาไปปักได้อีก เป็นรากทั้งนั้น ทุกต้น นี่เลยต้นนี้ พอถ้าเขาสูงเกินมันจะไม่สวย มันต้องแบ่งตัดคอไป ดูตอนนี้ผมตัดไว้แล้ว4 วันที่แล้ว แตกเต็มแล้ว เนี่ยตอนที่ทำไว้ก่อนเพื่อน นี่ผมเพิ่งหักยอดเมื่อวาน ห้อยขาก็ไม่มี ตรงนี้ ดูตอนนี้แตก ดูชัดๆ เซ่เนาะ อ๋อไม่ใช่เซ่เนาะเขาเรียกเซ่กิ่ง ดู ชัดๆเลย เซ่กิ่งตอนนี้ เดี๋ยวไอ้คอเขาแข็งแรงดี รากออกดี ค่อยหักมาอีกที ให้ได้อย่างน้อย8 ถึง 12 กิ่ง ต้นหนึ่งจะได้ดอกหลายๆดอก ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากครับต้นนี้ เป็นดาวเรืองพันธุ์อะไรจำไม่ได้ แต่ดอกก็ใหญ่มาก ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ ต้นเล็ก ไม่ค่อยสมบูรณ์นะผม ดูต้นที่สมบูรณ์ ดูโคนต้น ต้นจะเรียว ไม่สวยแบบนี้ เดี๋ยวให้ข้อหลากเต็มเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะฟื้นขึ้นเองตรง ไม่ต้องไปนั่นธรรมชาติ ดูใบฮะ โคนต้นแต่ละต้น เนี่ยรากก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม รากก็จะออกมาเอง แต่ก่อนจะคิดมันไม่ติดต้นดาวเรืองเป็นต้นไม้อ่อน ปักกิ่งมันไม่ติด พอลองปักเลยติดสวย ดูรากของมัน มันรากพุ่งออก ดูรากของแต่ละต้น รากก็พุ่งออกมาเร็วมาก ขนาดเพิ่งหักไปเมื่อวาน จัดเลย ได้ราก สำหรับดินที่ปลูกก็ใช้ ดินจากคูน้ำ เปลือกมะพร้าว ใบกามปู ปุ๋ยคอก ขี้วัว มาหมักผสมกัน ยกเว้นเปลือกมะพร้าวเพิ่งเอามาใส่เพิ่งเอามาคลุก แค่นั้นครับ เนี่ยดินที่นี่มันจะเป็นอันเนี้ยลูกรังมันเนี่ย แต่เราทำพืชจากดินแดงกลายมาเป็นดินแบบนี้ได้ แมงอะไรขึ้นไป วันนี้วันที่ 14เดี๋ยววันที่ 4วันที่ 5เดี๋ยวค่อยมาตัดยอดกัน อัปเดตไหมตัดยอด ก็แตกกิ่งไหมล่ะ สัก2 อาทิตย์ ในต้นก็เดินดี2 อาทิตย์ ก็ตัดยอดไหม ถ้าใครบอกมันเลี้ยวไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวคนลงคนมาตัดตรงนี้ มันเลี้ยวพร้อม เราตัดตรงนี้เผื่อก็แตกตรงนี้ออกมา ให้รากตรงนี้มันเดินก่อน เดี๋ยวเราก็ตัด โอเคครับ เดี๋ยวคนมาอัปเดตได้เลย วันที่หักยอดไหม